วันนี้มาพบกับเมนูไส้ย่างแบบว่า ให้น้ำลายไหลนะจ๊ะทุกคน นี่ น้ำลายไหลย้อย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 เลยจ้า น่ากินไหมจ้าทุกคน ผมย่างเองกับมือยัดเองกับมือเลยจ้า
โอ้ยจ้า
ผมนึ่งเองกับมือจ้า เสียอย่างเดียวไม่ได้ไปตลาดเองนะจ๊ะ ถ้าไปตลาดเองนี่งามเลย แป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวไปเก็บช่วย ขอขอถ่ายนิดนึง อืม
มานี่นะทุกคนแค่นี้นะจะไปเก็บถ้วยแล้วจ้ะ
อืม เนี่ย อันนี้ตัวคือว่าตัวยังไม่ได้ย่างนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ย่าง เนี่ยยังไม่ได้ย่าง แต่อันนี้ย่างเลยเด้อพี่น้องเด้อแซ่บเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง คนน้ำลายไหลย้อยสำหรับคนที่ชอบไส้นะครับผมนี่ นี่นะจ๊ะนี่ไส้ย่างว้าว มากินจังเลย